กราบสวัสดีทุกคนนะฮะตอนนี้ก็มาอยู่ในเกม Unturned ก็ ก็มีแขกรับเชิญของเราก็ ขอเสียงแขกรับเชิญหน่อยดิ
ยูไอเวนเอ้ย
ฮัลโหล
ยูว่าได้มอบ
วันนี้ทำอะไรกันวะทำอะไรกันนะครับวันนี้
ในสนหา
มีมีมีกิจกรรมเล่นซ่อนหา เออ นั่นแหละ เออในค่ำคืนนี้ผมก็จะเป็นเองนะฮะไม่ต้องกลัว
ปิด night vision ด้วยปิด night vision ด้วย
ต้องปิดด้วยเหรอ
ถอด night vision เลย
ดีเดด
เอ้ยอ่าได้ได้ กูก้มลงกับพื้นเลยอ่ะ
ถอด night vision เลย ถอด night vision ถอด night vision อย่าใส่อย่าใส่ใครใส่โดนปรับแพ้
โอ้ถอดทนถอดด้วยอ่าอ่าได้ได้เอาเอา
เฮ้ยมึงถอด night vision ยัง
ได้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 อ่าแป๊บนึงแป๊บนึง
ำกด home เลยพี่กด home
อ่ากดผมแล้ว
ถอด night vision ยังเนี่ย
ถอดแล้วดูดิดูเลย
แล้วอีกอีกคนนึงไปไหนวะ
หนึ่งเอ้ยจะเอาให้นับได้เปล่า ท่านผู้ชมวันนี้ก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆฮะวันเสาร์วันอาทิตย์นะฮะ
หลบเฉพาะในบ้านนี้
ให้ ให้นับได้เปล่าหนึ่ง
เออ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบเปิดเพลงแป๊บมันไม่หนุก ซ่อนยังให้ให้หาได้เปล่า ให้หาได้เปล่า
เร็วหาดิ
หาเลยหาเลย
หาเลยนะ
ลุกขึ้นแล้วหา
อ่า ได้ เดี๋ยวรู้ก่อนแป๊บนึงใจเย็น ปึ๊บ
กด เอฟ พี เอส เท่านั้นอย่าอย่าเปิดอย่าเปิดโหมดอื่น
เออ
เอฟ พี เอสอย่างเดียว
เอพี ได้ได้ได้ ไหนวะ แป๊บแป๊บนะครับใจเย็น มันต้องมี อันนี้ต้องมีสาวเพลงซะหน่อย โอเค
เนียนเนียนบอกเลยเนียน
ไหนวะเฮ้ย ในบ้านหรือเปล่า
หาไม่เจอ
แต่ฉันในบ้านเท่านั้นนะ
ห้ามออกจากเขตนี้
เออห้ามออกจากบ้านอ่ะ
สอนแม่งจะเนียนยังไงวะ
ห้ามออกจากบ้านนะ หาอยู่ แป๊บนะ เฮ้ยเดี๋ยววะ
เอ้ยเอ้ยเสียวเสียวเสียว พี่เสียว
เดี๋ยวจะหมู
ไม่ออกแล้วแม่ไม่ออกแล้วแม่
เฮ้ยเสร็จแล้ว
ไอ้คนนี้
เดี๋ยวนะ
ไม่ต้องเอาปืนยิงกูให้ถูกปืนยิงกูให้ถูก
อะไรต้องเกี่ยวด้วยอ่ะแล้วด้วยอ่ะ
เออปืนยิงกูให้ถูก
เจอแล้วทำไงอ่ะ
อย่าเพิ่ง เจอแล้วก็ต้องยิงปืนดิ
เออมันต้อง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวปุ้ง
<laughs>
เอามันก็ไปออกจากกลุ่มก่อนดิคนที่เป็นอ่ะออกจากกลุ่มก่อนเลย
พี่ พี่เอาพี่
ดูแล้วดูแล้ว
โดนแล้วก็หยุด
ไม่โดน
ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
โดนแล้วหยุด
มาหาเลยเจอกันเลย
แล้วคนที่โดนกด home ด้วย คนที่โดนอ่ะกด home ด้วย
เออคนคนที่โดน
กดแล้วกดแล้วเอากดแล้ว
คนที่โดนมันอยู่ตรงกลางนี้
ฮะ
คนที่โดนอยู่ตรงกลางนั่นแหละ ไหนวะเฮ้ยสว่างแล้วเว้ย
เอ้ย
เอาเลยนะ
เฮ้ย
เอาเลยนะ พี่เอาเลยนะ
เออก็ไม่เป็นหรอกยิงกูยังไม่โดน สามรัว
นี่เฮ้ยดูดูนู่นนู่น
สามรัว
ข้างบนข้างบนข้างบนดูข้างบน
ไม่เห็นกู
เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว มามาตรงกลางมาตรงกลาง
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเก็บภาพมาแป๊บนึงเดี๋ยวไปเก็บภาพมาแป๊บนึง
มาตรงกลาง เออนั่ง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  เหลือคนนึงอ่ะเหลือคนนึงว่ะ
ระดับอยู่ต้นตรงนู้นน่ะ ระดับอยู่ตรงนู้นน่ะ
ไอ้ดอกบอกเมื่อกี้
ไม่มีคน
เดี๋ยวก่อนกูจะจัดกิจกรรมนี้ไอ้เหี้ยมึงมึงคนเหี้ยแบบนี้
พี่เอเป็นอ่ะไม่รู้อ่ะไม่เอาไปไม่ต้องเอาเอดอกหรอกพี่พี่เอเป็น
เออ ไอ้ดอกมันอะ เอาไอ้ดอกมาเยอะทีเนี้ย เดี๋ยวว่าเฮ้ยเดี๋ยว อืมเนียนจังวะ
พี่เอเป็นพี่รู้พี่เอเป็น กด home เลยพี่กด home เลยไปแล้วแอบแอบไปแล้วทุกคนแอบ
เฮ้ยใครเป็นใครเป็น
พี่เอนั่นแหละ
อะไรอ่ะ
ผมยิงแล้วอ่ะ
เป็นยังไงน้องเอ้ยเดี๋ยวพี่ยิงน้องไปเนี่ย น้องก็พี่ใช่ไหนเราพี่ให้หาน้องได้อะ ใช่เหรอใช่เหรอพี่หาน้องได้นะเฮ้ย
เฮ้ยมีคน
แล้ว
ระวังผมขอตัดภาพแป๊บนึงนะเดี๋ยวค่อยจะย้ำต่อนะ
ว่าโอเคมาต่อ
คนมาก็คนมาครับกลับมาแล้วครับผมก็เมื่อกี้มีคนเล็กน้อยนะมีปัญหาขัดเล็กน้อยอ่ะเริ่มเลยเริ่มเลยหนึ่ง
อย่าเพิ่งดิ
พัก home ได้มึงกด home ด้วยให้
กดโฮมแล้วกดโฮมแล้ว
มาดิเอานับ
หนึ่ง
ผมยังไม่แอบเลย
สอง
เยี่ยยังไม่แอบ
สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ะดีๆนะลูก
ตันตันที่หาย
มิกไอเวีย
เฮ้ยอย่า เหี้ยมิกไม่เหี้ยแล้ว
อย่าขึ้นนี่แหละ เอาไปไม่ได้
หาไม่เจอว่ะเฮ้ย
ผมต้องถามเตียงนอนใครอะที่อยู่ข้างในอะเตียงนอนใคร
โอ้โห
อ๋อ
ไหนวะ
เดี๋ยววิ่งขายสี่สองแล้วทำท้องแล้ว
เลย ทำเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวคนมายิง
ไม่คิดแล้ว
เสียทั้งคนเสียทั้งคนหาโอ้โห
เจ๋งอุ้ย มีเก้าเลย
เหี้ยเอ้ยหนักไปตัวอีกวะ
เอาเข้าเหรอ
ยังยิงกูยังไม่ยิงถูก เหี้ยเก่งนะ
ยิงแล้ว ตัวแล้วดูแล้วดูแล้วมาตรงกลาง
ไม่บอกยังบอกกดโฮมได้เลยแค่
กดโฮมด้วยเลย
แล้ว ไปยัง เอาแล้วนะ
เฮ้ยยิงนะ
มีคนอีกแล้วแล้วหนาวะ คนไม่ขัดจังหวะทุกทีเลยว่ะ
เคลียร์แล้วหน่อยที่ว่าใครยิงเนี่ย
ใครยิง
บีหนึ่งดิเจน้ำพีพีหน่อย
หาต่อหาต่อหาต่อน้องนั่นแหละพี่หาต่อ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหน้าบ้านมีคนตายยังอ่ะยังไม่ตาย
ข้างบ้านมีคนอีกแล้วเหรอ
ยังไม่ตายเลยผมโดนยิงอ่ะ
ต้องหาคนก่อน
หาคนก่อนแล้วค่อยเล่นต่อ
บีหนึ่งอ่ะเนี่ยไอ้หน้าบ้าน ตาย โอเคเดี๋ยวแอบก่อน
ไหน มายังมายัง
กดทับหนึ่งแล้วพี่แอบก่อนก่อน
กูไปเล่นตรงอื่นดีกว่าไปไปเล่นตรงอื่นกัน
น้องอยู่ตรงกลางน้องอยู่ตรงกลาง เล่นต่อเล่นต่อ
เก็บของเก็บของก่อนเก็บของก่อนเก็บของก่อน
เออเร็ว หาแอบแอบต่อเลยต่อเลย
แอบก่อนแล้วแอบก่อน
เฮ้ยสัตว์
ดูแล้วตรงกลางตรงกลางครับตรงกลาง ตรงกลางตรงกลางฮะเหลือคนหนึ่งฮะ
แอบเหรอ
ยังไม่กลางอ่ะ
เหลือคนหนึ่ง
เออแล้วนั่ง
เหลืออีกคนนึง
คนหนึ่งก็ไม่รู้ว่ายิงด้วย
อ้าวโอเค ทับหกแล้ว
ในบ้านบอกว่าเหี้ย
เดี๋ยวนะ
แม่งโคตรเนียนหาเรื่อง
เอาดิกดแล้วกดแล้วอ้าวแอบแอบแอบ
กูช่วยหาเดี๋ยวกูช่วยหา
เอาช่วยหาเหรอ
เดี๋ยวกูช่วยหา
เฮ้ย มีคน
เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
น้องไม่มียิงแล้ว
เอา
ไหนคนยิงอ่ะ
แอบแอบดิจะเอาแล้วนะ
หาต่อหาอยู่หาอยู่ นี่ ไหนวะคนเนี้ยเลย เอ๊ะอะไรวะเนี่ยทับโฮมเหรอ ทับโฮมเหรอ โกงเหรอ โกงเหรอ
กู้กู้เลยกู้เลยกู้เลย
เฮ้ยถือว่าถือว่า
สาม
คนโกงนะคนโกงต้องโดน
ห้า
เฮ้ย
หก เจ็ด แปด เก้า
ผมโกงไงอ่ะ
เอ็ด สอง
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
เฮ้ยเปิดโหมดเอฟ พี เอสอย่างเดียว
สี่
เปิดโหมด เอฟ พี เอส ได้อย่างเดียว
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดไม่
รอบสองครับ
พี เอส เล่นอย่างเดียวอย่าใช้โหมดอื่น เฮ้ยใครมาบุกวะเฮ้ย
เป็นโคตรโฮม
ใครมาบุกวะ
ไอ้ใจเงี้ยเป็น
เมื่อกี้ใครมาบุกวะยิงไปแล้ว
พี่ปิดเตียงนอนด้วยดิพี่ เดี๋ยวมันก็เห็น
นี่แบนนี่แบนเนี่ย
มีคนมาบุกมีคนมาบุกเฮ้ยเพิ่ง
มีคนมายิงคนก่อน
เป็นเป็นนับเลยตรงกลางกดโฮมเลย
ผมกดแล้วไงกดโฮมแล้ว
แบนแล้วอ่ะ เออ นับสิถึงยี่สิบ อยู่ตรงกลาง
อะไรอะคุณหาครบแล้วเหรอ
เฮ้ยใครยิงมา เออหาค่อยครบก่อนดี
เป็นแล้วว่าอยู่ตรงกลางนี่ แล้วหนึ่ง ถึงยี่สิบ
หนึ่งถึงยี่สิบ
เออ
สิบก็พอแล้วสิบก็พอแล้ว
สิบสิบก็ได้เอาสิบก็ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
โอ้ย
ใจเย็น ถ้าถ้าอย่างนั้นยี่สิบเลยไหม
หนึ่งสองสามสี่
สิบพอ
ห้า
เฮ้ยฝนตกด้วยว่า ดีดี
เออฝนตกว่าเอา
ผมต้องกดโฮมด้วยเหรอ เจ็ด
ยี่สิบ
แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้า
นั่งอย่างนี้ไม่ต้องนับ
เราเราแอบ
ยี่สิบ
เลยนะ
นะตอนนี้
ยี่สิบแล้ว
เออหา
รับเลย
เปิดโหมด เอฟ พี เอส เล่นอย่างเดียวอย่าใช้โหมดอื่น
โอ้ย
เปิดโหมด เอฟ พีเอส
ไอ้แม่
เล่นอย่างเดียว เฮ้ยใครยิงวะ
ชัดเลย ไอ้เหี้ยไม่ด่าเลย
แอบเลยพี่เอนับเลย
เปิดโหมด เอฟ พี เอส เล่นอย่างเดียวอย่าใช้โหมดอื่น
ไม่มีคน
ตายตายตาย
ไอ้แย่อีกแล้ว
นับเลยพี่เอ
วัดคลิปอยู่เว้ยเข้าใจไหมวัดคลิปอยู่วัดคลิปอยู่ไม่ได้ยินไหมนะฮะ
บ้านข้างมากเลย
รับหน่อยรับหน่อยสิเก้า
เอนับเลย
ไปหลบไปเลยจ้า
หาใหม่เหรอ
หาไม่หาไม่หาไม่ หาไม่เลย
หาอะไรมาปิดตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
รอบสองใหม่ครับรอบสอง มานับมานับมานับเลยรอบสองใหม่รอบสองใหม่
เอหาดิพี่เอหาดิ
ไม่กล้าขัดข้อง
ไม่มีอะไรปิดตรงนี้เลยเหรอ
โคตรขัดข้องอ่ะ
พี่เอหาดิ
อ่า นับเลย จำไม่ได้กินได้พยายามว่า ฝนตกซะด้วยตอนนี้
หนึ่ง สอง สาม สี่
พี่เอเป็นไม่ใช่เหรอ
ห้า
ไม่เป็นไม่เป็นนับใหม่เล่นใหม่
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสาม สี่
เอาช้าๆนะเฮ้ย
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า
มีคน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 นายน้องอยู่ก่อนน้องอยู่ก่อน โอเค
อีกแล้ว
เอาใครยิงวะ เฮ้ย